สวัสดีครับทักทาย ทุกๆคน ทักทายพี่น้องทุกผู้สุคนนะครับเด้อทางช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆวันที่ ยี่สิบเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดือนแรกของปีเนาะครับพี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะนะครับผม มื้อนี้ก็ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ออกงานเนาะครับเนาะเตรียมท่าออกงานเจ็ดโมงครับทุกคนสแกนออกงานเจ็ดโมงเนาะ อานนท์ลุ่มน้ำโขงเข้ากลางคืนอาทิตย์นี้ครับยาวๆเนาะไปฮอดวันอาทิตย์พุ่นล่ะครับทุกคน ก็ ค่อนข้างจะง่วงเนาะ <laughs> เอาอยู่กลางเวียนมายาวมาสามอาทิตย์ครับบัดนี้มาอยู่กลางคืนอาทิตย์หนึ่งมันก็ง่วงอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็คืองานเนาะจำเป็นต้องทำนะครับทุกคนเฮาจิไปบอกว่าจะอยู่ตอนนั้นก็ได้ตอนนี้ก็ได้ก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบนะครับผมเป็นเรื่องปกติ นะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับผมที่มาให้กำลังใจอนุมนำโขงบ่ว่าจะเป็นในคลิปสั้นคลิปยาวนะครับในไลฟ์สดเนาะพี่น้อง ทุกคนอยู่ทาง ช่องอนุมนำโขงที่เป็นหมู่เป็นพวกกันนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้เฮาก็จะมาเว้าจาเรื่อง การทำงานนะครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนทุกคนนี่ต้องมีการทำงานเป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ มีการมีงานเป็นของเจ้าของเพื่อจะได้ มีเงินเข้ามาใช้จ่ายในชีวิต และก็ครอบครัวนะครับ งานมันเป็นเรื่องสำคัญที่ครับทุกคนนะครับ ถ้าเฮาบ่มีงาน นะครับ ก็บ่รู้ว่าสิเอารายได้ใดเข้ามาในครอบครัวเนาะ มันก็ บ่เป็นหลัก คันเป็นผู้นำบ่มีงานประจำ ก็บ่เป็นหลักนะครับเนาะสิไปพึ่งแต่คนอื่นก็บ่ได้นะครับเพราะว่า เป็นหัวหน้าครอบครัวก็จำเป็นต้องมีงาน มีเงินเข้ามาในครอบครัวทุกๆเดือนเป็นเรื่องปกติเนาะครับ ผู้ใดก็คือสิคือกันอยู่ดอกเนาะกับอนุนำโขงนะครับเนาะอนุนำโขงก็ทำงานรักษาความปลอดภัยมาตลอดระยะเวลาสิบเก้าปีที่เคยคุยกันมาเนาะครับเนาะอนุนำโขงก็ทำงานอยู่นี่ นะครับ บริษัทแห่งนี้มาตลอด นะครับ ก็ รู้สึก ดีครับพี่น้อง ที่ได้ มามีสื่อเนาะอยู่ในมือเจ้าของนะครับผมมีสื่ออยู่ในมือเจ้าของคือช่องโซเชียล นะครับของเฮานี่นะครับเนาะช่องแดงของเฮานะครับ เอ่อแต่ว่ามันก็ต้องมีการพัฒนาไป นะครับพัฒนาไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเฮา หัวจังผ่านเวลานะครับเพื่อได้ตัวเอียดมาแล้วนะครับเนาะก็ในโอกาสหน้าเฮาก็ต้องพัฒนาไป ในการทำคลิป ในการ สื่อสาร ดึงความสามารถของเจ้าของออกมา เพื่อจะทำสื่อนี่ ให้มันสมบูรณ์แบบในโอกาสต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ เรียนรู้ไปเรียนรู้นำพี่ๆทุกๆคนที่เพิ่น ทำมา อืม ที่เพิ่นทำมาก่อน นะครับ อนุคงก็พยายามเรียนรู้ พยายามถ่ายทำให้ออกมาให้ดีที่สุดเนาะแต่ว่ามันก็ยังได้ส่ำนี้อยู่เพราะว่าเฮากำลัง เป็นยูทูบเบอร์ใหม่เนาะ ก็ฝากได้เด้อครับเด้อฝากทุกๆคนเนาะ ฝากทุกๆคนเนี่ยครับผมเรื่องการทำงานนะครับบางคนก็ ทำงานหลายอย่างเนาะครับบางคนทำงานหลายอย่างบางคนก็ทำงานอย่างเดียวบางคนก็ทำงานโรงงานบางคนก็ทำงานส่วนตัว ค้าขาย นะครับแตกต่างกันไปหน้างานแต่ละคนบ่คือกันนะครับ แต่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ครับทุกคน จุดประสงค์ของเฮาก็คือเงินเนาะ เฮาก็จำเป็นต้องดูแลงานเฮาให้ดีที่สุดเพื่อเฮาสิได้เงินมาใช้จ่ายเพื่อ คันเป็น งานเจ้าของก็ เพื่อสิได้ขายของดีเออ เพื่อสิได้ สินค้าเฮาก็สิได้ขายดีแม่นบ่เออถ้าเป็นงานของเจ้าของเนาะ งานโรงงานงานงานโรงงานนี่ก็เป็นงานของเอกชนแล้วแม่นบ่เออนั่นแหละ อันนี้เฮาไปทำงานให้เขาเฮาก็ต้องทำงานให้มันดี นะครับ ให้มัน ออกมาดีให้เขาได้ต่อสัญญาจ้างเฮาต่อไปเนาะแม่นบ่ประมาณนี้เนาะครับผม งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเฮาบ่มีกฎระเบียบในตัวเจ้าของนะครับ เฮาก็บ่ประสบความสำเร็จครับทุกคน เฮาเข้าไปทำงานในโรงงานถ้าเฮาบ่มีกฎระเบียบ ในโรงงานเฮาก็อยู่บ่ได้โดน กฎระเบียบเป็นเรื่องสำคัญครับทุกคน หนึ่งกฎระเบียบสองความอดทน นะครับเฮาต้องรักษาไว้ ทำตามหน้าที่ทำตามหัวหน้างานเขาสั่ง เนาะครับเนาะ หัวหน้างานเขาก็ทำงานคือกันครับเขาก็เป็นเงินเดือนคือกันเขาสั่งมาเฮาก็ต้องทำตามเพราะว่าเฮาทำงานอยู่นำเขา เนาะ คัน เฮาเป็นหัวหน้าเฮาก็ต้องการลูกน้องที่ทำงานแทนได้ อย่างมั่นใจ คือกันครับผม เฮาเป็นลูกน้องเฮาก็ต้องทำงานตามหัวหน้าสั่ง นะครับตามลำดับชั้นขึ้นไป นะครับอนุมนำคงก็คือกันครับผมเป็นหัวหน้ารปภ. เฮาก็ต้องทำหน้าที่ให้ดี ให้เป็นตัวอย่างที่ดีของรปภ.ให้รปภ.เขาเหลียวเห็น แล้วเฮาก็ได้รายงานผู้ว่าจ้าง เฮาเป็นตัวแทนของบริษัท ไอ เอฟ เอส ที่มาทำงานอยู่ในบริษัทนี้ เออเฮาดูแลหน้าที่ให้ดี ถ้าเฮาดูแลหน้าที่บ่ดี ผู้ว่าจ้างเขาก็มีสิทธิ์รายงานไปทางต้นสังกัดเฮา ถ้าเราทำงานบ่ดี เขาก็เปลี่ยนตัวได้คือกันครับผม อันนี้พูดถึงงานรักษาความปลอดภัยนะครับ มีหลายคนหลายท่านนะครับ มีประสบการณ์ ผ่านเข้าผ่านออก รปภเข้าออกเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ ทำไมอานนท์ น้ำโขงถึงได้อยู่มาโดนขนาดนี้ เพราะเฮารักษากฎระเบียบ รักษาหน้าที่เฮาที่เฮาทำนะครับ เข้างานออกเข้าตามเวลาที่กำหนด ทำงานเฮาก็ทำตามผู้ว่าจ้างที่เขาสั่งนะครับ ทำตามหน้าที่เฮาพร้อม กฎระเบียบของโรงงานที่เขามอบมาให้เฮาก็ต้องรักษาให้ดีนะครับ รักษาเพื่อให้มันมีกฎระเบียบในการทำงาน ผู้มาติดต่อเข้าออก ตรวจสอบจั่งใด รถตรวจสอบแบบใด อืม ทำงานอยู่โดนๆเฮาก็รู้กันเบิดซุอย่างซุแนว รู้แล้วก็ต้องปฏิบัติตามพร้อมนะครับ ทุกคน ถ้ารู้แล้วบ่ปฏิบัติตามออกในออกนอกบ่ดีครับผม บ่ดี ไปอยู่ไสก็บ่เจริญครับทุกคน ถ้าเกิดเฮาบ่รักษาหน้าที่ บ่รู้จักรักษากฎระเบียบ ไปอยู่ไสก็บ่ได้ครับ อยู่นำคนอื่นก็บ่ได้ เพราะว่าการทำงานนี่มันจำเป็นต้องมีกฎระเบียบ มีความอดทน ความจริงเนาะ เลียขาเลียแข้งบ่เอาครับ อานนท์ น้ำโขงบ่เอา เลียขาเลียแข้งเนาะ เอาการทำงานอย่างเดียวนะครับ เพื่อเฮาสิได้ทำงานอย่างมีคุณภาพนะครับ ทำงานอย่างมีคุณภาพ ออกมาให้ผู้ว่าจ้างเขาได้พอใจ ในเดือนหน้าปีหน้าเขาก็จะได้ต่อสัญญาเฮาเนาะ อันนี้คือการทำงานครับทุกคน เว้าจาภาษาคนทำงานเนาะ มื้อนี้เนาะ คุยกันกับพี่น้องเฮาทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับเด้อ กับฝากพี่น้องเด้อครับผม ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามอานนท์น้ำโขงเนี่ย เออ คลิปหน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้เช้านี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับผม ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆปังๆในปีใหม่นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ